ไปหาพลยังไง รู้แล้วอยู่บ้าน แต่ว่าจะไป จะไป อยู่ไหนอ่ะ แล้วเราจะไปแจมกับพลยังไงอ่ะ แน่มา
แท็กให้ Say hi จ้า
เสียอายจ้ะ
โอ้โห เออเขากำลังกินกันอยู่นี่ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวสักกี่นาทีแป๊บเดียวก็ต้องไปนะเพราะเขาไม่ได้ที่หนึ่งนะพี่สาย
ทำไมอ่ะ
ก็ที่เขาเคยปั่นไว้เขาบอกต้องผมเคยพูดว่าถ้าที่หนึ่งอ่ะจะไลฟ์คู่
เอาลงก่อนไหม
เออก็เลยคิดว่าเออเนี่ยได้ได้ที่สามไงผมก็เลยคิดว่าเออ
เอางั้นไปแล้วไปแล้ว
เออก็เลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปแล้ว
โอเคบายทุกคน
อืม เนี่ย
ลาก่อยเด้อ
อย่าแกล้งกัน <laughs> ไม่ได้แกล้งก็คือเราทำตามที่เราพูดไว้ไง
ไลฟ์มาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
ประมาณสามทุ่ม สิบห้า
อ๋อ สามทุ่มสามทุ่มยังอยู่เซนเวอร์อยู่เลยเมื่อกี้
อืมรถติดไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่ติดบางช่วงแต่ว่า เดินหาที่จอดรถ นานกว่า
ครับ วันศุกร์เนี่ย
เขาวงกต
สัญญาสัญญาใช่ไหม
เจ
อันดับสอง
อะไรอ่ะกาแฟอะไรกินกาแฟตอนนี้
โอ้ยไม่เลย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 
ไปเซนเวอร์ไปทำภารกิจลับมาไม่บอกหรอก
อย่า อย่าแกล้งกันไม่ได้แกล้งนะครับ
แดดมันแรงทำไม วุฒแวนมัว
กลายเป็นวิญญาณของจริงแล้ว
นี่แวบมากินข้าวกัน
อืม ดึกแล้วเนี่ยผมไม่กินละ
กินส้มตำที่เซนเวอร์แล้ว แล้วก็มากินส้มตำต่อ
ที่ไหนพี่ต้องตามมันนี่ไหมเนี่ยเอากันได้ไหม
เดี๋ยวแป๊บนะ ใครหัวเราะ ไม่ไม่มีใครหัวเราะเธอ เธอหล่อนแล้ว
แปลกๆละ ใช่ส้มตำนี่แหละร้านนั้นมันอ่ะ
ได้
Drop drop คือพนพล
ไอเรามันก็หล่อใช้ได้เด้อ
เฮ้ยขอบคุณครับโอ้โหอยู่ก็ชมกัน
จบละ
เนี่ยอยู่ก็ชมกัน เนี่ย
เออนี่ ง่ายล่ะแว่นคู่ ขอบคุณแหวนจ้ะ
คนสายลับเนี่ยเขาพิมพ์มาเต็มเลยคนสายลับ
เฮ้ยอะไรอ่ะพูดพิมพ์ดีๆพิมพ์ผิดพิมพ์ใหม่
อ๋อ เอาพุ่มเลยปะล่ะ
มันไม่มีใครขำยังไม่มีใครหัวเราะเลย
เป็นวิญญาณมาละ
พานไหนนะ รีวิว ไหนวะพานไปไหนละเมื่อกี้เห็นแบบแบบรีวิว ได้ข่าวว่าตอนที่เอาพานมาวางนี่ใส่ชุดขาวกันเนาะ ใช่ไหมใส่ชุดขาวคานเข่ากันมาเลยเหรอ
ไม่ ตอนนี้คนสายลับมาเต็มเลย
พิมพ์ใหม่จ้าพิมพ์ใหม่
ฝากลืม
ผมทัดหู
บอกแล้ว บอกแล้วคนสายลับเนี่ย
ยุงมันเยอะอะ ใส่แว่นทำไมก่อน
ความหล่อมันเข้าตาบอกไป
อ้อ งี้ก็ต้องใส่หลายชั้นหน่อยเด้อ
เฮ้ย
เฮ้ย ถุงสังฆทานแกะละ คือฉันจะบอกว่าแกะไปบางส่วนแล้วนะเพราะว่า มันไม่มีที่เดินจริงๆมันเดินบ่ได้เด้อ
โอ้ยเข้าใจเลย
แกะแกะเนี่ยแกะเพื่อเคลียร์ทาง
ทางเดิน
เออ
บอกเฮ้ยมีแต่คนสายลับเท่านั้นทำไมมันพิมพ์กันเก่ง
สไลด์จริงๆสไลด์ตัวจริงๆเดินเข้าห้องแบบเอียงข้างอ่ะ
สุดเกิน
กินข้าวยังครับกำลังมากินครับ
ดึกแล้วเนี่ย ไม่กินละ
แกะบางส่วนจ้ะ เหลืออีกประมาณสอง เขาเรียกอะไรสองถุงอะถุงกระสอบอะ แล้วก็มีกล่องนู่นกล่องนี่
ใช่ น้องฟรังกิ้งอยู่ใช่ครับทำไมเอฟอยู่
เดี๋ยวหาเวลาไลฟ์ให้นะแต่ว่า คือมันบางอย่างมันแกะไปแล้วอะแล้วแบบว่าเดี๋ยวไลฟ์แล้วแกะบางของบางคนที่แกะไปแล้วเดี๋ยวอย่าเดี๋ยวน้อยใจกันนะแต่ว่าได้รับหมดแหละ
อืม
ตอนนี้ก็คือเสื้อที่ให้กันมา ปีหน้าเนี่ยยันสิ้นปีไม่ต้องซื้อซื้อเสื้อละ
ก็ยังปีหน้า
เออแล้วก็ขอบคุณนะจ๊ะเพราะว่า มีคนซื้อไม้แขวนเสื้อมาให้ด้วย
เอ้ยมีเหมือนกัน
โอเค นะ เนี่ยทำถูกต้องซื้อเสื้อแล้วต้องซื้อไม้แขวนแต่ว่าอีกนิดก็จะได้ซื้อตู้เสื้อผ้าให้แล้วนะ
พอตู้เสื้อผ้าเสร็จก็อะไรต่อ
พวกเธอเอาตังค์ที่ซื้อของฉันอะ รวมตังค์กันเช่าโกดังให้ดีกว่า
<laughs> ตู้ซื้อบ้าน
เออ
ตู้เท้า
เรามาเข้าโครงการนี้ไหมผ่อนบ้านเพื่อพี่สายอย่างนี้ไหม
เฮ้ย
<laughs>
ข้างๆบ้านก็จะเป็นผ่อนบ้านเพื่อเพื่อพี่พล
เออ
ระวังเด้อ อย่าไปเล่นกับระบบนะ
แบบบ้านบ้านเอื้ออาทร
<laughs> เอื้อถอนครับอ๋อไม่ต้องเสียตังค์ก็ได้ครับเชิญกันเชิญเข้าได้เลย
เออ
เพื่อก็รอที่จดแล้ว
บางทีบางทีก็สงสัยนะว่าแบบบางทีเขาให้ของพวกเราเนี่ยแต่ละคนเขาให้แบบ เขาเหมือนเขาแกล้งเหมือนกันนะเวลาเราเราขนกลับอะ
เออผลกลับนี่คือไอ้นี่จริง
เหมือน เออ เหมือนหมั่นไส้อ่ะ
ดีนะยังรถยังคันใหญ่หน่อย
เออ นี่งานล่าสุดแบบว่า เตรียมรถให้ทีมงานเลยแบบว่าพับเบาะเคลียร์ของออกนอกรถหมดปุ๊บ พอเห็นของสองวันโอ้โห
ไม่
หนึ่งจุดเก้าต้องเข้าตู้ทึบ
หรือรถใหม่เลย
อืม นี่คุยกันอยู่ว่าจะแบบ ช่วยกันดาวแบบรถกระบะแล้วไปใส่ตู้ทึบ
แล้วก็ช่วย
เออช่วยกันขนของ
แล้วถ้าเกิดผมลงนี่คือ
ขอบคุณครับ
ลงเลยไหมเนี่ย
อะไรนะ
ถ้าเกิดผมลงนี่คือลงเลยไหม
ลงลงลงแวบมาแวบมาหา
อืมก็ใช่เดี๋ยว
กลัวเหงากลัวเหงา
เพราะเดี๋ยวผมก็ไปเพราะว่าอย่างที่เคยบอกตามสัญญาไงว่าที่หนึ่งนี่ที่สามไงรางวัลปลอบใจ
ใช่วันนี้ปลอบใจ
แค่ปลอบใจก่อนแค่น้ำจิ้มเพราะเดี๋ยวเนี่ย ลงเนี่ย โอ้โห
โอ้โห บอกเลยว่า ไลฟ์ไอ้แกะอาร์ทอยเนี่ยเป็นไลฟ์แยกได้เลย
ได้ นี่
อุ๊ย อุ๊ยน้องได้ได้น้องนี้เป็นกล่องเล็กมาอุ๊ยทำไมกล่องใหญ่จังอู้น่าสนใจดีนะ
กล่อง <laughs> เดี๋ยวเก็บไว้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน โอเค ลุงเดี๋ยวผมจะไปละ
โอเล
เรนี่มาเป็นพรเป็นน้ำจิ้มให้
เป็นน้ำจิ้มเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้อุ๊ยอะไรอะไรโมโม
อ๋อ
คุณบีคุณคุณบีวางยานะน้องกิสโมมาแต่ว่ากล่องนะ ใช้เวลาประมาณเกือบสามชั่วโมงในการประกอบกล่อง หัวเกือบร้อน โคตรยาก
ได้ได้ครับอันดั้มผมรออยู่เหมือนกัน ได้ครับ ไปละ
ประกอบแล้วเพราะว่ามันใหญ่มากพี่บีมันใหญ่แล้วเราต้องแบบ เคลียร์เป็นสิ่งแรกเลยอ่ะ เพราะว่ามันน้องน้องค่อนข้าง เป็นกาดเฝ้าหน้าห้อง
เป็นกาด
คนละกาด
อ๋อเห็นโทษทีโทษทีกาดนี่คือที่ที่แบบเขาใช้จับจ่ายซื้อของไหมพวกของสดของอะไรเงี้ย
ใช่ใช่อันนั้นกาดแต่ว่าถ้าแบบว่าคนทั่วไปก็จะรู้จักว่ากาดหลวง
อ่า ระดับ ได้ครับ ลุงผมไปละ
แล้วกล่องกระดาษเราเราเราต้องเก็บไหมนี่ก็ไม่กล้าทิ้งเหมือนกันนะ น้องน้องแบบบิกอะ
มีคนต่อรองขอถึงห้าทุ่ม อ่ะอ่ะ
นี่นี่กี่โมง ก็เนี่ยห้าทุ่ม
เออ เนี่ยห้าทุ่มแล้วไงห้าทุ่มแล้วปะ
เจอกันที่ไทเปจ้า
ก็อีกหกนาที
กุมารน้อยเห็นจ้าเห็นหมดเห็นชุดสีเขียวเห็นดำดงเห็นกุมารชุด
มามาเต็ม
นุ่งขาวห่มขาว นี่ยังงงอยู่ว่าอันนี้คือแฟนมีตหรืองานแบบ เทศกาลใด
ตีมตีมนี่ไง ตีมวัดมัน
เออทีมทีมงานวัด ฉันดูผิดเหรอก็ถูกแล้วนี่ห้าทุ่ม
เขาบอกอีกหกนาที
นี่ แต่งอะแต่งให้ได้นะแต่แต่งหน้ามันขี้เกียจคีนเป้า
<laughs> เปิดจอได้ไหม
อ๋อห้าสิบสี่
บอกก่อน
นาฬิกาฉันเร็วเหรอ่ะปรับก่อน
มันจะ
เรานาฬิกาเร็วเหรอ ห้าทุ่ม ห้าสิบเท่าไหร่นะตอนนี้
ห้าสิบห้า
โอเคห้าทุ่มห้าสิบห้า พี่สายเห็นป้าย ป้ายไฟไหม หลายป้ายอ่ะเธอป้ายไหนมีป้ายแบบป้ายมีสายฟ้าป้ายมีพีช ป้ายมีมงกุฎ แล้วก็ป้ายใหญ่ป้ายใหญ่เห็นอยู่แล้วถ้าไม่เห็นนี่ แว่นต้องเข้านะ
คอนแทคเลนส์ต้องเข้า อ๋อ วันนั้นคอนแทคเลนส์หลุดข้างหนึ่งไง ได้มี แว่นยังไม่เข้า อ่าโอเคนะก็เท่าไหร่ห้าทุ่มห้าทุ่มห้าทุ่มไปนะทุกคน
ที่สะพานชื่อร้านอุ๊ยไม่ได้อันนี้ ไม่ได้ห้ามบอกห้ามรู้ชื่อร้าน
<laughs> แปลกๆนะ
อันนี้เป็น อันนี้เป็นร้านเพื่อน เพื่อนสมัยวัยอ้อๆที่ยังเป็นเฟชชี่
ชี้หอการค้านะ เจอกันเวียดนามครับ ตอนนี้สี่ทุ่มสี่ทุ่มอะไรจะห้าทุ่มแล้ว
ย้อนไปยี่สิบปีเลยเธอเกินไป
ถึงแล้วน่ะ โต handsome แต่รับ love you เขาบอก
ทุกวันนี้ได้ไม่ต้องเป็นห่วง
ทุ่มแล้ว
มือพี่สายไหมไม่บอกหรอก
ผมบอกแล้วมือผมไม่มีใครเชื่อ
ที่ชื่อ ร้านที่ไปขายถั่วอะนะ ขายทุกร้านอ่ะ เราเคย
เพื่อให้เติมแฟนครับ
ไหน
สวัสดีครับ
ไหนเอ้าไปไหนแล้ววะมันเด้งไวจังอะ เห็นป้ายน้องพีจ้าเห็น
ทันนะ เห็นพี่สายรับแล้วอยากกินหมึกย่างอะไรวะ
ทำไมอ่ะทำไมต้องหมึกย่างอ่ะ
นั่นดิ
ฮะถูกหวยเพราะเข้าฝันเหรอ เลขอะไรเลขอะไร ไม่ใช่เสียงยายนะเธอเสียงลูกค้า
คนสายลับ มีความคิด เอ่อห้องเย็นเอสพอ
ไอ้ที่ขอน้ำแข็งที่แบบเย็นที่สุดในร้านหน่อยดิเอาก้อนที่เย็นที่สุดในร้าน แล้วเพื่อนกูมึนเพื่อนกูมึนถามว่าบอกว่าขอน้ำเย็นแกล้งไอ้ไอ้ขอน้ำแข็งเย็นที่สุดในร้าน มันถามงอไปทำไม
บอกโอเคโอเคมาบูชา
เออ
ของพระ
แล้วมันยกมาให้จริงด้วยนะ เธอฉันแกะไปบางส่วนแล้วแต่ฉันมีคลิปที่แบบว่าอยู่บนรถตู้ทึบอะ
รู้ถึก
ได้ปะเอาเป็นคลิปนั้นได้ปะ
เออ
โอ๊ยโอ๊ย เคี้ยวจะแตก โคบไปได้
ของฟ้า อ่าบอกใส่ผิดกล่อง แต่ของอะไรก็คืนคืนเท่านั้นนะ
อืม
จริงระวังนะภาษาเหนือก็มา คนฟันหักละมั้ง
อย่างยา
เซฮายอินเตอร์แฟนครับ อีกหนึ่งนาทีนะจ๊ะ นี่ตำรวจจะ ลงละ
พี่ฮะ ซีรีส์คู่เธอเอาเวลาไหนไปถ่ายซีรีส์ก่อน ไปทัวร์เนี่ยพวกฉันเอาเวลาไหนไปถ่ายซีรีส์
เออ ขอเวลาด้วยกัน
คิดว่าจะมีแบบว่า สติไปกองถ่ายไหม
เออทำงานนะทำงาน ทุกๆวัน
เปิดโปรแฟนให้หน่อยคน
เปิดโปรไฟล์อะไร ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ เซอร์ไพรส์เอาไว้รอสิถ้าบอกมันไม่เซอร์ไพรส์สิ
เออ
ให้เดากันไปก่อน
เออ เยอะแก้วมังกรไหมเนี่ย
ก็ทำไมทุกคนรู้ว่าจะมีซีรีส์เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เดาเดาง่ายที่สุดไงใช่ปะล่ะ
<laughs> อืม
อาจจะพวกเธออาจจะไม่คิดว่าอ่ะเออหรือจะมีเพลงใหม่คู่กันอะไรอย่างนี้
นี่ครับ เออ
ใช่ปะล่ะ พี่ปิงบอก พวกเธอเชื่ออะไรปิงได้ด้วย
เออปิงลีนี่
ฟังปิงอาหารด้วยนะ
นี่ไงลีนี่ ยากเลยนะแน่ใจเหรอ
เออ บางทีปิงเนี่ยคนไทยของแท้คนไทยเก่าแก่เลยเขาก็พูดไปเรื่อยนะ ทุกวันนี้คุยกับปิงเนี่ยยังคุยไม่ไม่ถูกก็ต้องคิดก่อนว่าจะเข้าไปคุยกับปิงเรื่องอะไร
เออ <laughs> เดี๋ยวถาม เดี๋ยวถามไม่ตรงคำตอบ
เออ
อ่า เทร ห้าทุ่มแล้วจ้า ไปก่อนนะจ๊ะ
กาฟิลมั่ว
ห้าทุ่มแล้วห้าทุ่มพรุ่งนี้อะไรล่ะ
หารู้แล้วเหรอว้ายเลดด้วย
เออนี่สุดยอดละ ให้มันเป็นน้ำจิ้มพอ
ให้เป็นน้ำจิ้มไว้ขึ้นที่หนึ่ง
เออที่หนึ่งค่อยว่ากัน นะจ๊ะทุกคน ไปยัง
ไป เดี๋ยวไว้มาไลฟ์ใหม่กัน
ครับ เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่
วันนี้แวบมาเฉย อุ๊ย
บ๊ายบายฝันดีครับทุกคน
บ๊ายบายฝันดีจ้า
บายครับ
ไปนะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายจ้ะ บ๊ายบายนะทุกคนออกยังไงวะ
บายครับทุกคนฝันดีครับ
ไม่ได้ไลฟ์นานโอเค